กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวข่าวเช้าของวงการตำรวจอีกหนึ่งเรื่องราวกันเพื่อนจ่าต้นธัญบุรีที่ไปบังคับขืนใจนักศึกษาสาวให้มีอะไรด้วยแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับกันเพื่อน มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งอายุ 22 ปีกันเพื่อนเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนมเท่าลูกมะนาวให้ไม่ใช่นับนม 350 ซีซีกันเพื่อน ผมขอเรียกน้องผู้หญิงคนนี้ว่าน้องน้ำก็แล้วกัน วันดีคืนดีเธอขี่รถไปเฉี่ยวไปชนไปเกิดอุบัติเหตุกันเพื่อน หลังจากเธอไปดื่มไปดิ้งมาไปสังสรรค์กับเพื่อนมา เธอเองต้องไปเคลียร์ที่สภ.ธัญบุรีกันเพื่อน ปรากฏว่าไปเจอ10 เวรกันเพื่อน10 เวรคนนี้ชื่อว่าต้นผมขอเรียกเขาว่าจ่าต้นก็แล้วกันจ่าต้นเองก็เลยให้น้องน้ำเป่ากันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นการเป่ากระเจี๊ยบให้ไม่ใช่นะ เป็นการเป่าแอลกอฮอล์กันเพื่อน ปรากฏว่าน้องน้ำแอลกอฮอล์เกินกันเพื่อนจ่าต้นก็เลยคิดแผนออกบอกทางให้กันเพื่อน บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันอีหนูเดี๋ยวจ่าช่วยเอาเงินมา 10,000 บาทเรื่องก็จบแล้วตรงนี้เองน้องน้ำก็เลยตกลงกันเพื่อน จ่ายเงินจ่าต้นไป 10,000 บาทกันเพื่อน หวังว่าเรื่องราวนี้มันคงจะจบลงได้ด้วยดีแต่มันไม่ใช่แบบนั้น เนื่องจากว่าตอนน้องน้ำเป่าแอลกอฮอล์มีการทำเอกสารไว้ 2 ชุดกันเพื่อน ชุดแรกเป็นแอลกอฮอล์ 0% ชุดที่ 2 เป็นแอลกอฮอล์เกินกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำได้ใบแอลกอฮอล์ 0% ไปเคลมประกันส่วนแอลกอฮอล์เกินตัวของจ่าต้นเก็บไว้กันเพื่อน หลังจากนั้นจ่าต้นก็เอาเอกสารฉบับนี้มาข่มขู่มาแบล็กเมย์น้องน้ำกันเพื่อน บอกน้องจ้าน้องจ๋าเรื่องมันยังไม่จบเอกสารอยู่กับพี่ถ้าอยากได้ก็มาหาพี่ซะดีๆ ตัวของน้องน้ำไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อน เอกสารก็อยากได้กลัวถูกดำเนินคดีกลัวมีประวัติเธอก็เลยไปหาจ่าต้น หลังจากนั้นจ่าต้นก็ใส่เดี่ยวโซโล่กับน้องน้ำกันเพื่อน มีการจับสองขาชัยโยชัยโยมีการสอดมีการแทรกมีการกระแทกไปที่วางขา สร้างความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำเสียเหลือเกินกันเพื่อน ได้แต่คางอ่อยๆอุ้ยพี่ต้นขาพี่ต้นขาไม่ใช่นะ ตรงนี้เองเธอก้ำเกินฝืนทนกันเพื่อนในเมื่อเหตุการณ์มันมาแบบนี้แล้วเธอไม่มีทางเลือกกันเพื่อน หลังจากจ่าต้นได้ตัวของน้องน้ำได้เงินของน้องน้ำปรากฏว่าจ่าต้นยังไม่หยุดกันเพื่อน ได้ครั้งหนึ่งอยากได้ครั้งที่สองกันเพื่อน ติดใจในรสสวัสดติดใจในรสปลาเค็มติดใจในบั้นเด้าของหญิงสาวคนนี้จ่าต้นมีการอยากได้เพิ่มกันเพื่อน อยากจะสวีวีวีอยากจะยกซดน้องน้ำกันเพื่อน น้องน้ำนึกในใจไอ้ชิบหายเงินกูก็เสียแล้วตัวกูก็เสียแล้วมึงจะอะไรกับกูนักหนา น้องน้ำเองอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อน ตัดสินใจเด็ดขาด เดินทางมาร้องเรียนกับมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเอาผิดกับจ่าต้นกันเพื่อน แรกๆติดใจหลังๆอาจจะติดคุกกันเพื่อน ตัวของจ่าต้นเองณขณะนี้ถูกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวความอีรุงตุงนางของจ่าต้นกับน้องน้ำจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายใครผิดใครถูกเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายจ่าต้นเองเขาก็อธิบายไปชุดหนึ่งส่วนน้องน้ำเองก็พูดไปทางหนึ่งกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของจ่าต้นกับน้องน้ำกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะมันมีจุดเริ่มต้นที่บริเวณย่านคลองสี่กันเพื่อนตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีกันเพื่อน ในค่ำคืนของวันที่ 30 สิงหาคมปีพ.ศ.
2567 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 22 ปีเธอเองเป็นนักศึกษาปี 4 กันเพื่อนผมขอเรียกน้องผู้หญิงคนนี้ว่าน้องน้ำก็แล้วกันเนื่องจากว่าเธอเป็นผู้เสียหายกันเพื่อนน้องน้ำเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนนมประมาณ 400 ซีซีย้อมผมแดงแป๊ดกันเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นลูกคนรวยเรียกว่าเป็นคนมีฐานะในระดับหนึ่งเรียนมหาวิทยาลัยดังแถวย่านรังสิตกันเพื่อนในค่ำคืนนี้เองตัวของน้องน้ำออกไป hang out กันเพื่อนออกไปดื่มไป drink กับเพื่อนออกไปที่ร้านอาหารออกไปที่ผับกันเพื่อนหลังจากนั้นเธอก็ขี่รถเก๋งกลับมายังคอนโดกันเพื่อนปรากฏว่าในขณะที่เธอกำลังขี่รถกลับมาที่คอนโดนี่เองเกิดไปเฉี่ยวไปชนกับรถชาวบ้านกันเพื่อนกลายเป็นอุบัติเหตุก็เลยมีการเรียกประกันประกันก็มากันเพื่อนคู่กรณีของน้องน้ำตรงนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาก็เลยไปที่โรงพยาบาลกันเพื่อนส่วนตัวน้องน้ำเองเธอปลอดภัยดีกันเพื่อนทีนี้การชนครั้งนี้น้องน้ำผิดแบบเต็มๆกันเพื่อนประกันก็เลยให้น้องน้ำไปที่สภ.ธัญบุรีซึ่งเป็นสถานีตำรวจที่รับผิดชอบพื้นที่นี้อยู่กันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ไปที่สภ.ธัญบุรีกันเพื่อนกลางดึกของวันที่ 30 สิงหาคมนั่นเองกันเพื่อนปรากฏว่าน้องน้ำไปเจอกับ10 เวรคนหนึ่งกันเพื่อน10 เวรคนนี้เขามีชื่อเล่นว่าต้นยศของเขาก็คือ10 ตำรวจตรีผมขอเรียกว่าจ่าต้นก็แล้วกันกันเพื่อนความจริงยศของเขาไม่ถึงกันเพื่อนไม่ถึงจ่าด้วยซ้ำไปแต่ผมเลื่อนให้2แง่งประทูกันเพื่อนเพื่อเป็นของสมน้ำหน้าคุณในการกระทำชั่วครั้งนี้ไม่ใช่นะตรงนี้เองจะได้เข้าใจง่ายๆกันเพื่อนตัวของจ่าต้นเขาปฏิบัติหน้าที่เป็น10 เวรกันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็เลยเจอกับน้องน้ำหลังจากนั้นน้องน้ำก็เล่าความในใจให้ฟังกันเพื่อนบอกพี่จ้าพี่จ๋าช่วยหนูหน่อยหนูขับรถไปชนไปเฉียวตรงนี้เองจ่าต้นก็เลยจับน้องน้ำเป่าแอลกอฮอล์กันเพื่อนปรากฏว่าน้องน้ำแอลกอฮอล์เกินกันเพื่อนมีปริมาณแอลกอฮอล์130 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์กันเพื่อนซึ่งตามกฎหมายเขากำหนดไว้ที่50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์กันเพื่อนถ้าเกินนั้นถือว่ามีความผิดกันเพื่อนหลังจากน้องน้ำเป่าเสร็จตรงนี้จ่าต้นก็เลยมีการบอกกับน้องน้ำกันเพื่อนว่าน้องน้ำมีความผิดเกี่ยวกับการเมาแล้วขับกันเพื่อนประกันก็จะไม่เคลมให้แถมตัวน้องน้ำต้องติดคุกเสียค่าปรับอีกต่างหากเสียประวัติแน่นอนกันเพื่อนตัวของจ่าต้นแกก็อธิบายในชุดความคิดในชุดกฎหมายให้น้องน้ำฟังกันเพื่อนน้องน้ำได้ฟังแบบนี้ก็มีความกังวลกระวายใจกันเพื่อนน้องน้ำเองก็เลยปรึกษากับจ่าต้นบอกพี่จ้าพี่จ๋าช่วยหนูหน่อยก็แล้วกันหนูไม่อยากติดคุกหนูไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจตัวของจ่าต้นก็เลยตบจิ้มน้องน้ำเบาๆให้ไม่ใช่นะตบบ่าเบาๆกันเพื่อนบอกไม่เป็นไรอีหนูใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ช่วยหลังจากนั้นจ่าต้นก็พาน้องน้ำไปในที่ลับตาคนกันเพื่อนสองคนนี้ไปตกลงกันกันเพื่อนจ่าต้นบอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันจ่ายมา10,000เรื่องนี้จบทันทีกันเพื่อนตัวของน้องน้ำได้ยินแบบนี้ก็ดีอกดีใจกันเพื่อนแต่ในระหว่างที่ตกลงกันอยู่นั่นเองจ่าต้นทำเอกสารขึ้นมา2ชุดกันเพื่อนเรียกว่าเป็นเอกสารกันเหนียวชุดหนึ่งคือแอลกอฮอล์ 0% อีกชุดหนึ่งคือแอลกอฮอล์เกินกันเพื่อนเอกสาร2ชุดนี้น้องน้ำได้เซ็นชื่อกำกับเป็นที่เรียบร้อยกันเพื่อนตัวของจ่าต้นให้ใบแอลกอฮอล์ 0% กับน้องน้ำเอาไปเคลมประกัน ส่วนแอลกอฮอล์เกินตัวของจ่าต้นเก็บไว้กันเพื่อนเก็บไว้กันเหนียวเดี๋ยวน้องน้ำบิดพริ้วกันเพื่อนตรงนี้เองน้องน้ำก็ไม่เอะใจกันเพื่อนมึงจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ไปกูได้ 0% ไปให้ประกันแล้วกูสบายใจตัวของน้องน้ำก็จากตัวของจ่าต้นไปในค่ำคืนนั้นกันเพื่อนตอนแรกเองน้องน้ำจะจ่ายเงินแต่จ่าต้นบอกว่าใจเย็นๆอีหนูเรื่องมันยังไม่จบเรื่องมันยังไม่เคลียร์เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเอาที่อยู่เอาเบอร์โทรมาก็แล้วกันกันเพื่อนหลังจากค่ำคืนอันวุ่นวายดวงดาวอันมืดมิดน้องน้ำเองก็ใช้ชีวิตแบบปกติเรื่อยมากันเพื่อนจนกระทั่งวันที่1กันยายนปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนตัวของจ่าต้นก็ติดต่อน้องน้ำมากันเพื่อนบอกน้องจ้าน้องจ๋าพี่มาหาที่คอนโดแล้วตรงนี้เองเป็นจ่าต้นคนเก่าพี่เป้าคนเดิมกันเพื่อนขับรถกระบะแต่งซิ่งมาหาน้องน้ำที่คอนโดกันเพื่อนตัวของน้องน้ำพอได้รับการติดต่อมาเธอเองก็ไม่รอช้ากันเพื่อนรีบลงจากคอนโดมาหาจ่าต้นอยากให้เรื่องนี้จบไวๆพอขึ้นรถไปตัวของจ่าต้นก็บอกกับน้องน้ำว่าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสถานีตำรวจให้แล้วตรงนี้เองเขาให้เอาเงิน 10,000 บาทไปเคลียร์กันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ลงไปกดเงินที่ตู้กับข้าวไม่ใช่นะหยอกหยอกตู้ ATM กันเพื่อนเอามาให้จ่าต้น 10,000 บาทหลังจากนั้นน้องน้ำก็ขอเอกสารกับจ่าต้นกันเพื่อนบอกพี่จ่าจ้าพี่จ่าจ๋าหนูขอเอกสารใบเป่าแอลกอฮอล์เกินหน่อยหนูจะได้ปลอดภัยหนูจะได้สบายใจแต่ตรงนี้เองจ่าต้นไม่ให้กันเพื่อนจ่าต้นออกลูกเหลี่ยมสังงันกันเพื่อนบอกใจเย็นๆอีหนูเรื่องมันยังไม่จบเดี๋ยวเอกสารนี้จ่าเก็บไว้ก่อนกันเพื่อนหลังจากนั้นจ่าต้นกับน้องน้ำก็แยกย้ายกันกันเพื่อนน้องน้ำเองกลับมาที่คอนโดด้วยความกระวนกระวายใจกันเพื่อนเอกสารก็ไม่ได้เงินก็เสียไปแล้วกันเพื่อนทำยังไงดีตอนนี้เองเราอาจจะถูกดำเนินคดีย้อนหลังหรือไม่ตัวของน้องน้ำเริ่มคิดกันเพื่อนหลังจากน้องน้ำเสียเงินให้กับจ่าต้นไป10,000เรื่องมันยังไม่จบกันเพื่อนผ่านไปประมาณ1วันในวันที่2กันยายนปีพ.ศ. 2567 ตัวของจ่าต้นเองติดต่อมาหาน้องน้ำกันเพื่อนมาปั่นประสาทอีกแล้วกันเพื่อนบอกน้องจ้าน้องจ๋าอยากได้เอกสารหรือไม่ถ้าอยากได้มาหาพี่หน่อยตัวของน้องน้ำก็ไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนในเมื่อจ่าต้นถือไพ่เหนือกว่าตรงนี้เธอก็เลยไปหาในค่ำคืนของวันที่2กันยายนกันเพื่อนสองคนนี้มีการนัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งกันเพื่อนตอนแรกๆก็นั่งห่างกันกันเพื่อนนั่งดื่มนั่งดิ้งกันแบบเพื่อนกันปกติหลังๆมาพอจ่าต้นเริ่มเมาเริ่มเรียกน้องน้ำมานั่งใกล้ๆกันเพื่อนบอกอีหนูจ้าอีหนูจ๋ามานั่งใกล้ๆป๋าหน่อยตรงนี้เองป๋าคิดถึงกันเพื่อนตัวของจ่าต้นออกลูกลามกอนาจารแล้วกันเพื่อนตอนนี้เรียกน้องน้ำมานั่งใกล้ๆหลังจากนั้นก็มีการเคลียร์คลอมีการเคล้าคลึงกันเพื่อนตัวของน้องน้ำไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อมันตกกระไดพลอยโจรตัวของดาบต้นมีเอกสารอยู่เธอเองจำใจต้องทำกันเพื่อนมานั่งใกล้ๆจ่าต้นให้จ่าต้นจับเล่นสงันกันเพื่อนหลังจากสองคนนี้นะนั่งดื่มนั่งกินอยู่ในร้านอาหารกันเพื่อนหลังจากร้านอาหารเลิกตัวของจ่าต้นก็ขอไปส่งน้องน้ำกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ไม่ได้ว่าอะไร สองคนนี้ก็ขี่รถมาด้วยกันกันเพื่อน หลังจากนั้นจ่าต้นก็ขอดื้อๆกันเพื่อน บอกน้องจ้าน้องจ๋าตรงนี้เองเรื่องมันยังไม่จบพี่ขอทีหนึ่งเรื่องจะได้จบกันเพื่อน ขอสอดขอแทรกขอกระแทกไปที่วางขาขอมีอะไรด้วยกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเองเธอก็อยู่ในอาการเมาอาการมึนกันเพื่อน ตรงนี้เองไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดตัวของน้องน้ำก็เลยให้จ่าต้นขึ้นไปที่คอนโด หลังจากนั้นสองคนนี้ก็โซโล่ใส่เดี่ยวกันกันเพื่อน มีการสอดมีการแทรกมีการกระแทกไปที่วางขากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ของจ่าต้นชักเข้าชักออกบริเวณวางขาของน้องน้ำกันเพื่อน สร้างความเสียวซ่านให้น้องน้ำในระดับหนึ่งกันเพื่อน เนื่องจากว่าตอนนั้นเธอเมาก็เลยปล่อยไหลเลยตามเลยกันเพื่อน น้องน้ำได้แต่ร้องครวญครางกันเพื่อน ผู้กำกับต้นจ๋าเอ้ยผู้กำกับต้นจ๋าเอ้ยเลื่อนยศให้สง่านับยอกยอกตรงนี้เองก็เป็นความเสียวซ่านของคนเมาสองคนเอากันกันเพื่อน หลังจากสองคนนี้เสร็จกิจเสร็จการตรงนี้เองก็มีการนอนแผ่ร้องแอเหมือนไฮโซปิงกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็นอนหมอยฟูองลองกันเพื่อน ตรงหว่างขามีน้ำเฉอะแฉะ ส่วนตัวของตาต้นเองก็นอนกระเจียวแข็งโดชูชันกันเพื่อน ตรงนี้เองปลายกระเจียวของเขาก็มีน้ำเฉอะแฉะสองคนนี้นอนอยู่ในห้องของน้องน้ำกันเพื่อนนอนพักผ่อนเอาแรง หลังจากนั้นเช้าขึ้นมาสองคนนี้ก็แยกย้ายกันกันเพื่อน ตัวของจ่าต้นก็กลับไปที่สถานีตำรวจเหมือนเก่าเหมือนเคยไปปฏิบัติหน้าที่กันเพื่อน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อน แต่ประเด็นสำคัญคือจ่าต้นยังไม่ให้เอกสารกันเพื่อน ได้น้องน้ำแล้วได้เงินแล้วตรงนี้ยังไม่ให้เอกสารกันเพื่อน ถือไพ่เหนือกว่าถือเอกสารไว้ หลังจากนั้นน้องน้ำก็เริ่มกระวนกระวายใจกันเพื่อน เธอเองเป็นแพทองทานให้ไม่ใช่นับยอกยอกอันนั้นมันนายกกันเพื่อน เธอเองเป็นแพนิคกันเพื่อน เป็นโรควิตกกังวล เธอก็เลยเข้าโรงพยาบาลไป เนื่องจากว่าเธอคิดมากกันเพื่อน ชิบหายแล้วตรงนี้ได้ตัวกูได้เงินกูทำไมไม่เอาเอกสารมาให้ มึงจะทำอะไรต่อไปน้องน้ำคิดไม่ออกเธอเองก็เลยกลายเป็นคนวิตกกังวลแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปกันเพื่อน ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 2-3 วันกันเพื่อน ในระหว่างนั้นเองจ่าต้นก็พยายามติดต่อกันเพื่อน ติดต่อหาน้องน้ำบอกน้องน้ำจ้าน้องน้ำจ๋าเมื่อไหร่จะออกมา พี่คิดถึงมากๆพี่อยากโซโล่ใส่เดี่ยวอีกกันเพื่อน แทนที่จะพอได้ทั้งเงินทั้งตัวแต่ตรงนี้เองจ่าต้นไม่พอกันเพื่อน ดันไปทะลึ่งติดใจในรถสวัสดติดใจในบั้นเด้าของนักศึกษาสาวคนนี้กันเพื่อน ติดใจในกลิ่นปลาเค็มกันเพื่อน ตรงนี้เองจ่าต้นก็เลยอยากจะกินปลาเค็มตัวนี้อีกจ่าต้นก็เลยพยายามติดต่อไปเรื่อยๆกันเพื่อน ความจริงแล้วจ่าต้นเขามีเมียกันเพื่อนมีครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กินปลาเค็มของเมียเขาอาจจะสู้นักศึกษาสาวคนนี้ไม่ได้กันเพื่อน กินปลาเค็มเมียตูตูกินนักศึกษาสาวมันกลิ่นลาเวนเดอร์กันเพื่อน ตรงนี้ปลาเค็มมันหอมฉุยจ่าต้นเองก็เลยอยากจะกินอีกกันเพื่อน หลังจากน้องน้ำได้รับการติดต่ออยู่เรื่อยๆ ตรงนี้เองเธอก็เริ่มกังวลใจกันเพื่อน ไอชิปหายเงินก็ได้แล้วตัวกูก็ได้แล้วมึงยังไม่หยุดยังจะมาเอากูอีกกันเพื่อน ลักษณะแบบนี้น้องน้ำบอกว่าถ้าไปหาจ่าต้นโดนอีกแน่ๆกันเพื่อน ไม่รู้จะจบจะสิ้นเมื่อไหร่กันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็คิดไปคิดมากันเพื่อนคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำยังไง ตรงนี้เองน้องน้ำก็เลยตัดสินใจแบบเด็ดขาดกันเพื่อนในวันที่ 9 กันยายนปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลกันเพื่อนเพื่อเด็กและสตรีเพื่อไปร้องทุกข์เพื่อไปร้องเรียนเอาผิดกับจ่าต้นกันเพื่อนตรงนี้เองเธอขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณากันเพื่อนบอกเธอถูกกระทำแบบนี้ช่วยหนูหน่อยแล้วกันเนื่องจากว่าโดนข่มขู่มาตลอดตัวของจ่าต้นไม่ยอมปล่อยกันเพื่อนหลังจากมูลนิธิปวีณาเขาได้รับเรื่องราวนะคุณปวีณาหงสกุลก็เดินทางไปที่สภ.ธัญบุรีทันทีกันเพื่อนเรื่องแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้กันเพื่อนตัวของจ่าต้นเอาหน้าที่การงานเอาอำนาจมาบีบบังคับประชาชนแบบนี้มูลนิธิปวีณาเขามองว่าไม่เป็นธรรมกันเพื่อนเขาก็เลยเดินทางไปที่สภ.ธัญบุรีเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับน้องน้ำกันเพื่อนหลังจากเรื่องนี้ถูกตีแผ่นะผู้บังคับบัญชาของจ่าต้นเองก็มีการลงโทษจ่าต้นกันเพื่อนตอนนี้เองจ่าต้นถูกตั้งคณะกรรมการสอบแล้วถูกย้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนตามประเพณีของตำรวจไทยย้ายไปก่อนรอเรื่องเงียบค่อยกลับมาใหม่ให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองอนาคตของจ่าต้นอาจจะมืดมิดอาจจะมืดมนกันเพื่อนเป็นตำรวจได้เพียง2ปีตะเบ้ได้ไม่กี่ครั้งกันเพื่อนอนาคตต้องมาจบเพราะจิ๋มกันเพื่อนติดจิ๋มชีวิตพังทุกคนกันเพื่อนนอกจากนี้เองตัวของจ่าต้นยังถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับมาตรา157กันเพื่อนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกันเพื่อนอัตราโทษก็คือ1ปีถึง10ปีกันเพื่อนถ้าหากจ่าต้นผิดจริงเขาอาจจะติดคุกเลยก็ได้กันเพื่อนไม่ใช่แค่พ้นสภาพจากการเป็นตำรวจแต่ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมในเรือนจำก็เป็นไปได้กันเพื่อนตรงนี้เองเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายกันเพื่อนฝั่งของจ่าต้นเองเขาก็ออกมาชี้แจงกันเพื่อนเขาชี้แจงประมาณนี้กันเพื่อนตัวของจ่าต้นบอกว่าเงิน 10,000 บาทตัวของน้องน้ำเป็นคนยื่นข้อเสนอให้กันเพื่อนเขาบอกว่าเขาจะไปเคลียร์กับผู้เสียหายไปเคลียร์กับประกันตัวของน้องน้ำก็เลยบอกว่าพี่จ้าพี่จ๋าช่วยหนูหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวหนูให้ 10,000 บาทเขาก็เลยรับเงินนี้มาเพื่อเอาไปเคลียร์กับผู้เสียหายเพื่อเอาไปเคลียร์กับประกันกันเพื่อนนี่คือความหวังดีและปรารถนาดีของจ่าต้นกันเพื่อนส่วนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์อันนี้จ่าต้นบอกว่าเป็นการสมยอมกันเพื่อนต่างคนต่างเมาเหล้าเข้าปากแล้วอยากล่อกันกันเพื่อนตอนน้องน้ำอยู่ในผับก็ดูมีความสุขดีกันเพื่อนไม่ได้ถูกบังคับขืนใจแต่ประการใดมีการมาเต้นใส่ตูดแยกแยกแยกใส่จ่าต้นกันเพื่อนเอาล่องตูดมาถูกระเจียวตรงนี้เองจ่าต้นอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนกระเจียวกับจิ๋มมันมวยถูกคู่อยู่แล้วกันเพื่อนเมื่อน้องน้ำเสนอตัวจ่าต้นเลยสนองกันเพื่อนต่างคนต่างมีแฮงต่างคนต่างมีความสุขกันเพื่อนนี่คือคำชี้แจงแถลงไขในมุมของจ่าต้นกันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวนี้จะจบแบบไหนกันเพื่อนเหมือนกับฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรมาพบกันกันเพื่อนน้องน้ำเองกระทำความผิดก็เลยไปต่อรองส่วนจ่าต้นเองมีอำนาจก็เอาอำนาจไปต่อรองกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุด2คนนี้ก็เลยเอากันไม่ใช่นะสุดท้ายท้ายสุดมันก็เลยเกิดความอิลุงตุงนางกลายเป็นเรื่องพัวพันกันระหว่างน้องน้ำกับจ่าต้นกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของจ่าต้นกันเพื่อนตำรวจที่เอาหน้าที่การงานเอาอนาคตมาเดิมพันกับจิ๋มกันเพื่อนติดใจในรสสวัสดติดใจในบ้านเด้าติดใจในกลิ่นปลาเค็มของนักศึกษาสาวแรกๆติดใจหลังๆอาจติดคุกก็เป็นไปได้กันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม